Want to know if you want to take it slow. Oh, hop up on my jet and roll to Tokyo.
ผมนายณัฐวัฒน์รุ่งเรืองครับผมอายุ ยี่สิบสาม ปี ชื่อเล่นชื่อปอครับ หรือที่รู้จักกันในชื่อ Pordun ครับผม
Tokyo. I like Gucci bags when they filled up with cash. Call me.
ก็เป็นเหมือนว่าเพื่อนอ่ะชอบตั้ง เหมือนแบบฉายาในวัยเรียนครับตอนช่วงม.ต้น เริ่มทำ stream ปั๊บเราจะทำชื่ออะไรดีวะก็เลยเอาแค่สองคำ Pordun ครับ ก็ตอนนี้ก็รับราชการครับเป็นทหารอากาศครับ ก็เนื่องจากว่ายุคนี้ครับมันหารายได้ทางเดียวมันก็อยู่ไม่ได้นะครับแล้วผมเป็นคนชอบเล่นเกมอยู่แล้วด้วยก็เลยอยากจะลองหาอาชีพเสริมให้กับตัวเองครับ เราจะชอบเป็นเหมือนตัวโจ๊กในกลุ่มเพื่อนสร้างความตลกแบบนี้ครับพอเรามาเริ่มทำ stream แล้วรู้สึกว่าเราอะเล่นไปแล้วเราไม่ได้เงียบฮะเราคือผมแบบพูดเล่นไปด้วยเล่นไปด้วยไปไปมาแล้วมาย้อนดู stream ตัวเองกลับกลายเป็นว่าเราเล่นไปแล้วเหมือนแบบเป็นเหมือนภาคการแข่งขันไปด้วยผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะมันทางนี้แหละแล้วรู้สึกว่าตัวเองอ่ะน่าจะมา way นี้ดีกว่าเพื่อสร้างความแตกต่างให้กับ Streamer ท่านอื่นครับ เพจผมก็เพิ่งทำมาครับแล้วก็คน sub ไม่ได้เยอะขนาดนั้นด้วยทางพี่ทารอนอีสปอร์ตไทยแลนด์สนใจในความสามารถของผมดีใจมากครับแล้วบอกว่าอยากมาอยู่ด้วยกันไหมผมก็ไม่ปฏิเสธเลยฮะก็รีบตอบไปเลยว่าไปครับ ขอบคุณนะครับทุกคนนะครับที่คอย support กันนะครับแล้วก็คอยสนับสนุนผมมาตลอดนะครับจนแบบว่าได้มีโอกาสจากผู้ใหญ่ใจดีจากพี่ๆทารอนครับได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของพี่เขาแล้วผมก็สัญญาว่าผมจะพัฒนาตัวเองต่อไปนะครับสำหรับการพากย์ก็จะทำให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆครับและจุดมุ่งหมายที่ผมอยากจะบอกลูกเพจหรือว่าคนที่ติดตามใหม่นะครับผมอยากจะไปพากย์ในการแข่งโปรลีกของ RoV ครับติดตามผมได้นะครับทางช่องทาง Facebook Pordun นะครับ P O R D U N แล้วก็เว้นวรรคคำว่า Pordun ภาษาไทยครับก็จะ stream ทุกวันนะครับทุกวันประมาณช่วงเย็นครับตั้งแต่หกโมงถึงสามทุ่มนะครับเวลาอาจจะไม่ได้ค่อยตายตัวนะครับแต่ก็จะมาช่วงเวลาหกโมงสามทุ่มแน่นอนครับก็ติดตามได้ที่เพจผมครับ